เดี๋ยวย่างไว้ก่อนข้าววันนี้เนี่ยเอ้ยนี่ แต่ว่าเนื้อวัวมีนะเดี๋ยวไว้เอาแลกพืชเดี๋ยวไปดูหมู่บ้านก่อนวันนี้ โอ้โหไม่เกินเดี๋ยว อะไรวะน่ะ เหมือนเป็น ป้ายอะไรเหมือนเป็นป้ายอะไรหลุมศพเดี๋ยวนอนก่อนมันคืออะไรพืชยังอยู่ใช่ไหมเออยังอยู่ยังอยู่ครบอยู่ ข้างๆมีซอมบี้ คืออะไรวะเนี่ย ทิ้งทุกอย่างไว้แล้วหนีไปซะเฮ้ย ใครมันเอามาวางไว้ปักไว้เนี่ยกูว่ามันแปลกๆแล้วแต่ว่า คืออะไรแล้วถ้าทิ้งมันจะมีอะไรอ่ะ ถ้าอยู่แล้วถ้าอยู่จะมีอะไรอ่ะ ไม่เป็นไรไม่สนอ่ะเดี๋ยวขอไปดูหมู่บ้านก่อนไม่ได้ ในหมู่บ้านมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยใครเอามาวางไว้หมู่บ้านแกล้งหรือเปล่าลุงบุญมีแกล้งกูหรือเปล่าโอ้ย ลืมอีกแล้วหมู่บ้านแกล้งกูปะเนี่ยมีใครเอามาแกล้งกูปะเนี่ยลุงบุญมีหรือเปล่าไม่พ่อค้าขายอะไรเพิ่มไหม ไม่มีเหมือนเดิม ลุงบุญมีมีอะไรหรือเปล่า มีอะไรจะพูดหรือเปล่าลุง
อีกประมาณ3 วันจะมีซอมบี้กลุ่มใหญ่มาบุกที่หมู่บ้านของเรา นายระวังตัวไว้ด้วยนะ
เฮ้ยแล้ว ลุงรู้ได้ยังไงอ่ะ
เออนะถือว่าฉันรู้แล้วกัน จะไปดูข่าวมานี่แหละ
โอ้ยอะไรวะเนี่ย แล้วไอ้ที่มีแถวบ้านผมเนี่ย มันมีไอ้เนี่ยเหมือนแท่นอะไรสักอย่างที่ปักแล้วบอกว่าทิ้งทุกอย่างแล้วให้หนีไปนี่คืออะไรอะลุง
เฮ้ย แล้วแกเห็นนานหรือยัง
เพิ่งมานี่แหละลุงก็โอ้โหไอ้ เฮ้ยเนี่ยก็เพิ่งมานี่แหละลุงก็ทีแรกว่าจะมาแล้วแต่ว่าทำกับข้าวอยู่แล้วบังเอิญฝนตกไงโอ้ยแล้วมึงให้กูพูดกูก่อนสิ ก็เพิ่งมาเนี่ยแหละลุงก็ทำกับข้าวอยู่แล้วบังเอิญฝนตกก็ขึ้นไปนอนแต่เห็นแล้วนะแล้วออกมาก็มาอ่านดูก็ มาเห็นป้ายเนี่ยมันเขียนว่าไง
เออถ้าอย่างนั้นนาย เดี๋ยวนายรีบไปทุบออกเลย เดี๋ยวเตรียมตัวไว้ด้วย
เตรียมตัวอะไรลุง
เออนะก็อย่างที่ฉันบอกนั่นแหละอีก3 วันเดี๋ยวมันก็บุกมาแล้ว
อ๋อโอเค ลุงดูเหวี่ยงๆนั่นนะมีอะไรหรือเปล่านะ ว่า ลุงบุญมีแปลกๆครับ วันนี้ดูแปลกๆมีอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย อีก3 วันอย่างนั้นเหรอโอ้ยกู เครียดเลยเนี่ยจะทำอะไรวะเนี่ยทำอะไรต่อวะเนี่ยเตรียมพืชใช่ไหมแล้วจะหาพืชจากไหนอีกวะเนี่ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยยิ่งหายากๆอยู่ ไปถามลุงก่อน มี เขาใครที่ไหนจะให้พืชอีกไหมนอกจากลุงเนี่ยลุงแล้ว มีใครในหมู่บ้านไหมที่แบบพอจะแลกพืชกับเขาได้ไหมมีไหมเพราะว่าผมหาแล้วมันไม่ค่อยมีอ่ะไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนด้วย
ที่หมู่บ้านเราจะมีปราสาทอยู่ จะมีหนึ่งปราสาทที่เป็นปราสาทปรุงยาโดยเฉพาะเลย จะมีแม่มดรออยู่ที่นั่น ไปดูก่อน ไปถามแกก่อนก็ได้ว่ามีอะไรให้ช่วยไหม แกน่าจะมีของมาแลกอยู่
อ๋อ โอเคได้ครับลุงขอบคุณมากครับมีอีกไหมอ่ะ
หมดนี่ก็ไม่น่าจะมีแล้วแหละ
แต่ว่าเสียงลุงแปลกๆก็ไม่ค่อยสบายมั้ยเนี่ย
เออมันก็รู้นี่
อ้าว
เอาเป็นว่าก็มีแค่นั้นแหละ เดี๋ยวไปหาดูก่อนละกัน เดี๋ยวฉันจะไปสำรวจให้ด้วย เดี๋ยวถ้ามีฉันจะมาบอกที่หลังแล้วกัน
โอเคครับขอบคุณครับลุง ปราสาทตรงนี้ใช่ไหมหรือว่า น่าจะตรงนี้แหละคิดว่า มีหรือเปล่าอ้าวไม่ใช่ อ้าว ใครแล้วตรงไหนอ่ะ อ้าวอ๋อมันไม่ได้มีอันเดียวแม่บ้าบอ จะเฮ้ยนี่ไงโอ้โหก็ว่าอยู่ไม่เห็นชื่อไม่มีชื่อ สวัสดีครับ คุณคือแม่มดหรือว่าคุณคือใครครับ มีอะไรให้ช่วยไหมเนี่ยฉันขาดวัตถุดิบในการปรุงยาน่ะช่วยตามหาให้ฉันหน่อยได้ไหมฉันมีของตอบแทนให้สวยๆงามๆด้วยแหละแอปเปิล3ลูก แล้วก็นายสามารถเอามาแลกได้ทุกครั้งที่ต้องการอ๋อ แอปเปิล3ลูกเหรอเรามีไหมเนี่ย น่าจะไปต้องไปหาครับหาเราโอเคเรามีจุดที่เอาไว้ฟาร์มพืชแล้ว1จุดแล้วก็ลุงบุญมีอีก1จุดตอนนี้ มี2นะครับมี2ที่กับลุงบุญมีเนี่ยเป็นเคอร์เนตเผาเป็นข้าวโพดส่วนของ แม่หมอเนี่ยไม่รู้ว่า เป็นอะไรเดี๋ยวเราต้องเอาไปแลกลุงโอ้ทำไมมันขยันวางอย่างนี้วะเนี่ยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง mongbon Channel อีกเช่นเคยนะครับก็อยู่ในโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Minecraft ปะทะซอมบี้นะครับผมปรบมือ สถานการณ์ เข้าสู่นะครับตอนที่3แล้วมั้งสถานการณ์เริ่มตึงเครียดแล้วนะครับเพราะว่าเปิดคลิปมามี ดูโหดูสิมีป้ายอะไรก็ไม่รู้มาวางไว้ตรงหน้าบ้าน ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าใครเอามาวาง แล้วก็ไปถามลุงบุญมีก็ ดูลุกลี้ลุกลนแปลกๆแล้วบอกให้มาทุบทิ้งด้วยทิ้งทุกอย่างไว้แล้วหนีไปซะโอเคบอกให้ทุบนะเขาบอกให้ทุบเองนะไม่รู้นะ ถ้าจะเกิดอะไรขึ้นไปหาลุงบุญมีเลยแต่กูไม่เกี่ยวนะวันนี้ไม่มีอะไรมากครับผมไม่น่าจะมีภารกิจ อะไรนะครับเพราะว่า จะเป็นการน่าจะเป็นการเตรียมตัว เป็นการน่าจะเป็นอยู่ในช่วงเตรียมตัวนะครับ3วันก่อน จะมีการบุกรุกของซอมบี้นะครับเอ้ยจะมืดแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหแม่งไวจังวะไม่รู้ว่าไอ้กลุ่มใหญ่เนี่ย มันจะใหญ่แค่ไหนไงเดี๋ยวเราลอง เทสประสิทธิภาพของ พืชของเราก่อนดีกว่า มาดิมา กูล่อไอ้ creeper เลยโอ้โหไอ้ตัว bamboo shoot แรงมาก โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวดูท่าชาร์จโคตรเท่ เดี๋ยวมันเล็งนะมันเล็งนะเดี๋ยวรอมันยิงไปแล้วกี่นัดโอ้ นัดเดียวเลยเหรอ แรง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  ดีดีประทับใจโอ้โหตกใจม้าไม่รู้ว่าหลังจาก วันที่3แล้วอะไรจะเกิดขึ้น เดี๋ยวเราจะเอาไปแลก คืนเผามาเพิ่มนะครับแล้วก็จะฟาร์ม เอาแอปเปิลเอาแอปเปิล จะเอาไปแลกเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยเดี๋ยวต้องมารอต้องมาเตรียมตัวตั้งรับกับ ไอ้พวกซอมบี้วิปริตโอ้ภาวนาให้นะครับพืชของเรา ปกป้องบ้านเราไว้ได้อย่างปลอดภัยเฮ้ยตอนนี้ผมรู้สึกว่าถ้าจะเอาไปสู้จริงๆเนี่ย ผมว่าไม่น่าพร้อมพืชของเราน้อยยังน้อยเกินไป โอ้เนื้อหมูอะไม่ใช่เนื้อวัว เฮ้ยอ้าวหรือว่าเนื้อวัววะเนื้อวัวนี่หว่า อ้าวแล้วกูเอาใส่กล่องนี่ ก็ไม่รู้ใช่ไหมเนี่ย โอ้ก็ว่าอยู่ที่แรกนึกว่าเนื้อหมูโธ่ เราก็ไม่รู้การที่จะได้แอปเปิลแต่ละลูกเนี่ยมาแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะท่านผู้ชม ก็ต้องมารอมัน drop อีกและในหนึ่งต้นเนี่ยไม่น่าเกิน3ลูก ถ้าให้นับถ้าจะให้มานั่งนับจริงๆเนี่ย สำหรับผมผมคิดว่าใน drop แต่ละต้นเนี่ยในการ drop แต่ละต้นไม่น่าเกิน3ลูกซะส่วนใหญ่นะโอ้โหเพิ่งได้แค่4ลูกเองไม่ใช่ง่ายๆนะเนี่ย โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้โหเลยโอ้โห มันมืดไปยังวะ เฮ้ยโอ้โหตกใจไอ้แม่ พี่บ่าว มาเดี๋ยวรอซอมบี้มา มาสังเวยให้กับโอ้ยกูตกใจหมดนี่มาให้มันมา กินพืชของเราเฮ้ยไม่ใช่สิให้พืชของเราจัดการกับมัน ตีลูกโอ้โหโอ้โห แมงมูชุดแรงจริง มาด้วยมึงด้วยมึงด้วยโอ้โห เกิดต่อหน้าต่อตาเลยมากูไม่กลัวกูไม่กลัวเพราะกูไม่ได้สู้เองจัดการมันลูกยิงไปยิงไปแล้วตูมตูมโอ้โห บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบโอ้ยกูว่ากูไปนอนดีกว่าถ้าจะอย่างนี้นะฟาร์มถ้าฟาร์มอย่างนี้คงไม่ได้อะไรคงไม่ได้ออกไปไหนง่ายอ่ะเตรียมเข้าสู่วันที่3วันสุดท้ายของการเตรียมการ ได้เท่าไหนเอาเท่านั้นแหละแอปเปิลไม่มีเลย ไปไหนหมดเนี่ย โอ้ย drop ยากจริงๆเลยได้เนื้อวัว มา25อัน ได้ furnace เพาเนี่ย1ตัวแน่ๆเฮ้ยทำไมมันดู ไล่หลอจังวะปึ๊บโอเค โอ้โหเอาของเต็ม เอาไปแลกคือเน็ตเท้า1ตัว โอเคขอบคุณครับ ได้แล้ว1เดี๋ยวเราไปหาแม่หมอกันสวัสดีครับ เอาของมาแลกโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้เอาของมาให้ครับ เป็นแอปเปิล3ลูกครับปึ๊บโอ้โห มีรถเผาเลยเหรอแอปเปิล3ลูกเลยนะ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ย ท่านผู้ชมครับแอปเปิลทอง3ลูกเฮ้ยไม่ใช่แอปเปิลทองแอปเปิลธรรมดา3ลูกแลกกับเมลอนเผา หรือน้องแตงโมน้องแตงโม1ตัว มันก็คุ้มอยู่นะ เผลอๆคุ้มกว่าไอ้100ดวงอาทิตย์กูอีกเฮ้ยไอ้กูว่าไม่ใช่แล้วมันเริ่มแปลกๆแล้วเนี่ยมันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ยแสดงว่าคำพูดของลุงบุญมีก็ไม่เกินจริงนะสิ เดี๋ยววางไว้ฝั่งนี้บ้างวางไว้ตรงนี้นี่เอาอ๋อ วางไว้ตรงนี้ แล้วก็เมลอนพร้าววางไว้ตรงนี้ อ้าวมึงยังไงกันแน่เนี่ย วางไว้ตรงนี้โอเคโอ้น่ารักน่ารักอุ้ยตัวนี้ก็น่ารัก โอ้โหเขาออกแบบสวยมากเลยอ่ะ ดูดีอ่ะน่ารักคลิปนี้เนี่ยไม่มีอะไรเอาจริงไม่น่ามีอะไรมากก็เป็นการฟาร์มของปกตินี่แหละเตรียมการเฮ้ย ตอนนี้ เนื้อ9ชิ้น9 12 13 14 15 16มีดวงอาทิตย์ในตัว49ครับน่าจะได้น้องข้าวโพดอีก1ตัว เดี๋ยวถ้าแอปเปิล drop อีกเนี่ยก็เอาแตงโมมาอีก1ตัวก็ได้ เดี๋ยวดูทรงแล้วไม่น่าจะทันครับท่านผู้ชม ไม่แอปเปิล drop ยากมาก โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้ย โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนนี้แตงโมไม่น่าได้แล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปแลกน้องข้าวโพดมาอีก1ตัวแล้วก็ นอนเลยเตรียมตัวมีเหรียญนะเดี๋ยวเราไปซื้อของที่หมู่บ้านด้วยโอ้ย มืดแล้วไม่เป็นไรฝ่าไปเลย แป๊บเดียวแป๊บเดียว โอเคกูไม่รอแล้วดวงอาทิตย์เราพอมีอยู่ครับท่านผู้ชม ไปก่อนไปก่อนไปก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร เกิดต่อหน้าต่อตาไม่สนไม่สนทั้งนั้นกูวิ่งอย่างเดียวครับ วิ่งวิ่งวิ่งโอ้โหโอ้โหจะล่วงอีกแล้วเมียกูทุก EP เลยเนี่ยเดี๋ยวกูจะมาถมมึงอยู่สักวันหนึ่งลุงครับขอแลกหน่อย โอเค โอเคได้ น้องก็พูดมา1ตัวพอจะแลกกันหนึ่งนะโอเคไม่พอเดี๋ยวเราไปดูร้านนี้ก่อน อันนี้อะไรวะ ถั่วคืออะไรอ่ะอ้าว นี่หยิบมากูก็ไม่รู้ด้วยว่าซื้ออะไรเนี่ยมันคืออะไรโอเคมีย้ายเดี๋ยวเราเอาย้ายพืชไปก่อน โอเคพอละพอละกลับบ้านกลับบ้านเดี๋ยวก็ไปซื้อใหม่ พืชเดี๋ยวเราย้ายพืชหนึ่งตัวครับเดี๋ยวเราเอา เฮ้ยเฮ้ยมึงชาร์จอะไรอ๋อนึกว่าแม่จริงนึกว่าจะยิงกูใช่แล้ว โอเคเอา bamboo shoot มาไว้ ฝั่งนี้นะครับ bamboo shoot ไว้ฝั่งนี้ อ่ะวางไม่ได้ อ่ะยังไงวะเนี่ยออกการ์ดเหรอเดี๋ยวนะ วางข้างในหน่อยแล้วกัน โอเคปึ๊บปึ๊บไว้อย่างนี้โอเค น่าจะ พอไหวอยู่หรอกพืชเท่านี้มี1 2 3 4 5 6 7 8ตัวครับ โอเค ไปอะไรจะเกิดก็เกิดวะถือว่าเป็นการต่อสู้ครั้งแรกแล้วกัน ได้เวลานอนแล้ว ฝันดีครับทุกคน
หลังนี้ใช่ไหม ใช่แล้ว ฉันบอกมันไปแล้วล่ะ3 วันทำการ ถึงเวลาตอนไหนแกจัดได้เลย
เสร็จฉันแน่